จุดท่องเที่ยวเชิงเกษตรบ้านนาอิสาน บ้านนาอิสาน หมู่ที่ 16 ตำบลท่ากระดาน อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา มีกลุ่มกิจกรรม ได้แก่ กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร จัดทำแชมพู ครีมนวด สบู่ น้ำยาล้างจาน กลุ่มปลูกหม่อนเลี้ยงไหม สาวไหม ทอผ้า
ตรงนี้คือกลุ่มปลูกหม่อนเลี้ยงไหมบ้านนาอิสานนะคะ มีสมาชิกทั้งหมด 13 ราย มีกิจกรรมเลี้ยงไหม สถานที่ใครสถานที่มัน แล้วก็มีแปลงปลูกหม่อน ค่ะ มีการเลี้ยงครบวงจรนำเส้นไหมไป ทอผ้า
กลุ่มผู้ปลูกข้าว แปรรูปข้าว ประเพณีเกี่ยวกับข้าว กลุ่มเพาะชำกล้าไม้ พันธุ์กล้าไม้ต่างๆ
ค่ะ ฉันเป็นตัวแทนกลุ่มเพาะกล้าไม้บ้านนาอิสาน อยากเชิญชวนพี่น้องช่วยกันมาอุดหนุน ต้นไม้ที่บ้านนาอิสานมีพ่อพันธุ์กล้าไม้ทุกชนิดไม้ป่าไม้เศรษฐกิจทุกชนิดนะคะ อย่างเช่นยางนาตะเคียน หรือว่ามะฮอกกานีค่ะ ก็มีให้ดูหลากหลาย มีหลายสวนให้เลือกดูค่ะ
กลุ่มเลี้ยงควาย มีจุดเรียนรู้ในหมู่บ้านได้แก่ ภูมิความรู้ด้านสมุนไพรต่างๆ บ้านเกษตรสมบูรณ์ ไร่นาสวนผสม
มีข้าว มีผัก มีบ่อปลา มีลำไย มีมะขาม
มีแหล่งท่องเที่ยวรอบหมู่บ้าน นำเที่ยวโดย รถอีแต๊ก รถไถ หรือการปั่นจักรยาน มีบ้านพักโฮมสเตย์สำหรับผู้ที่จะค้างแรมดื่มด่ำบรรยากาศธรรมชาติเชิงเกษตร
นี่คือหมู่บ้านนาอิสานตำบลท่ากระดานอำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นหมู่บ้านแบบเศรษฐกิจพอเพียง เกษตรสมบูรณ์ ขอเชิญชวนพี่น้องเข้ามาเยี่ยมชมได้
เกษตรเชิงท่องเที่ยว ซึ่งผมก็เป็นคณะกรรมการของตรงนี้ต้องขอขอบคุณท่านหัวหน้าสุนิตด้วย ที่นำทางโครงการชีวิตใหม่ ให้กับหมู่บ้านนาอิสานเศรษฐกิจพอเพียง
แม่บ้านเกษตรสมบูรณ์